เงียบทุกทางครับว่าอย่างนั้นชาว ชาวแม่ค้าออนไลน์เขาบอกว่าเนี่ยได้กินแต่ไข่เจียวแล้วเงียบทุกทางเลยขายออนไลน์ก็ยังขายไม่ได้ นี่มียอดขายเป็นศูนย์เลยขายใน TikTok นะฮะ แม่ค้าขายนั่งเสื้อขายเสื้อผ้าขายออนไลน์เนี่ยนั่งเขาขายนั่งขายอย่างเงี้ย อืม ก็ยังบอกเลยเนี่ยเห็นไหมเงียบทุกทางจริงๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ช่องทางออฟไลน์ นะขายไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยครับคนบอกเอ้ยคนไปซื้อในออนไลน์หมดออนไลน์ก็ไม่มีคนซื้อ เนี่ยไม่มีศูนย์เลยเลขศูนย์เลยในตะกร้าไม่มีขายได้สักตัวหนึ่ง แม่ค้าแม่ค้ายังบ่นเลยเนี่ยได้กินแต่ไข่เจียว <laughs> นะ มันยากลำบากขนาดนั้นเลยอะชีวิต นะครับเห็นไหม เอออย่าว่าแต่แม่ค้ากินไข่เจียวและแอดมินก็กินไข่เจียวช่วงนี้ นะ เออไข่เจียวก็มีประโยชน์ดีนะครับกินกินไปก่อนนะ เออนึกอะไรไม่ออกกินไข่เจียวไปก่อน กินไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาวนะอร่อยนะครับกินกับซอสแม็กกี้นะกินกับซอสสีดำนี่โอ้อร่อยเออประทังชีวิตได้นะครับ นะเอออย่าไปอย่าไปถามหา อย่าไปถามถามหาความช่วยเหลือจากรัฐบาลเลยครับตอนนี้รัฐบาลเขาไม่สนใจพี่น้องประชาชนแล้ว นะเขาจะเขาไม่มีแล้วนโยบายคนละครึ่งไม่มีนโยบายอะไรนะที่จะมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าแล้วตอนนี้คือ เลิกคิดไปได้เลย นะครับโอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเนี่ยนะเลิกคิดไปได้เลยครับนะ ไม่ต้องฝันหวานว่าเออจะได้หนึ่งหมื่นแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องฝันหวานแล้ว นะตอนนี้ต้องเอาตัวให้รอดแล้วตอนเนี้ยนะครับใครเอาตัวให้รอดได้เอาตัวรอดไปก่อน นะ เออ อิวอุงอิงก็มามาช่วยประชาชนแล้วตอนเนี้ยนะครับมันหาเสียงได้คะแนนมันก็เปิดแนบไปแล้วนะครับ อืมมีอยู่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะอืม ตอนตอน ตอนหาเสียงมันก็พูดได้หมดแหละ นะครับพอหาเสียงเสร็จก็ตัวใครตัวมัน นะมีเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยโอ้โห ก็สร้างวาทกรรมไปเรื่อยเปื่อย นะ มีใครเป็นเศรษฐีบ้างไงตอนเนี้ยกินไข่ต้มไข่เจียวกินไข่จนจนตอนนี้น่าจะเป็นไข่อยู่แล้ว ใช่ไหม <laughs> นะครับไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่สารพัดไข่อะตอนนี้กินไปเลยครับตอนนี้ นะมีเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดไปก่อนนะครับ เออนะ ดียังมีไข่ให้กิน บางคนถึงขั้นทำคลิปนะครับกินข้าวกับน้ำปลาแล้วตอนเนี้ย นะบางคนไม่มีไข่แล้วกินข้าวกับน้ำปลาคลุกน้ำปลากินแล้วตอนเนี้ย เออ แหมนะ พ่อค้าแม่ค้านะครับนะตอนนี้นะออนไลน์ก็เงียบเห็นไหมเออ แล้วจะอยู่กันยังไงล่ะเนาะนะนี่ขนาดขายออนไลน์นะ นะขนาดขายออนไลน์ TikTok นะ โอ้ นะยังไม่เห็นวี่เห็นแววเลยโอ้โหว่าจะมีอนาคตเป็นยังไงนะครับนี่แค่สี่เดือนนะแล้วถ้าหนึ่งปีจะขนาดไหนเราคิดดูเอาแล้วกัน ใช่ไหม ฮะ สี่ปีสี่เดือนขนาดนี้สี่สี่ปีคงกินแกบอะ นั่งแทะแกบกินอ้า ไข่ต้มไม่มีแล้วตอนนี้กินแกบแล้ว นะครับ อืม นะ กินแกบ แทนข้าวแล้วตอนเนี้ยอืม โอ้ยน่าสงสารนะอืมเนี่ยไอ้พวกด้อมแดงด้อมอะไรก็ยังไม่ตาสว่างก็ยัง นะแห่ชมแห่อวยกันอยู่ นะอ่ะเนี่ยครับข่าวแบบนี้สื่อใหญ่ก็ไม่นำเสนอหรอกนะก็มีแต่แอดมินนี่แหละมานำเสนอช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า นะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วย นะ น่าสงสารนะอืม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ